วันนี้พี่นกจะมาบอกวิธีการผัดหมี่เตี๊ยวแบบง่ายที่สุดในโลก ง่ายเพราะว่าไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย ก็วันนี้เราจะไปซื้อวัตถุดิบของเรากันที่โกโฮเซล โดยเส้นหมี่เตี๊ยวที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยเป็นเส้นหมี่เตี๊ยวมังกรคู่สติกเกอร์สีชมพูแบบนี้นะ ต้องระวังด้วยนะทุกคน เพราะว่ามีของลอกเลียนแบบด้วย พอได้หมี่เตี๊ยวแล้วเราก็จะไปดูต้นหอม แล้วก็จัดใส่รถเข็นมาเลย จากนั้นเราก็จะไปทำการลวกเส้นกัน ใส่เส้นลงไปต้มในน้ำเดือดจัด 2-3 นาที แล้วก็ชิมความนุ่มเอาตามที่ตัวเองชอบได้เลย แล้วก็นำเส้นที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยไปน็อกน้ำเย็น โดยที่พี่นกก็จะเปิดน้ำใส่หม้อ แล้วก็เทเส้นร้อนๆเนี่ยลงไปแช่ คนๆๆ แล้วก็รีบเอาขึ้นสะเด็ดน้ำ พอได้เส้นแล้วเราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนที่สุด แล้วก็เทเส้นใส่ลงไปให้มันซ่าแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ผัดผัดผัดในกระทะให้เส้นเขาแห้งก่อนค่ะ บอกเลยว่ายิ่งผัดนาน เส้นยิ่งเหนียวอร่อย จากนั้นก็ใส่ต้นหอมลงไปผัดคลุกกับหมี่จนต้นหอมนิ่ม ขั้นตอนก็มีง่ายๆแค่นี้เอง เห็นไหมว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรเลย สุดท้ายแล้วรสชาติที่ออกมาเนี่ยจะมีความเค็มนิดๆของตัวเส้น บวกกับความหอมแล้วก็หวานของต้นหอมเนี่ยเข้ากันแบบสุดๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองทำตามดูสิ